Hello.
อันเดอร์บาร์แบทแฮม สี่ ใช่ไหมสี่หรือห้าวะเอ้ยหรือหกวะ หลงเลขโรมันแล้วเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย เอ้า แล้วมันมีทางไปรษณีย์อะไรตรงนี้โอ้โห ด่านทำไมมันมืดจังวะ เมื่อกี้เรื่องฉันเงียบจัง โทเทมเป้า ไม่มี เงียบเกินอ๋อแล้วระบาย อยู่ไหนวะ ด่านไม่ยังมืดเลย อยู่ไหนวะ เออแล้วมามาแล้วโอ้โห เเครื่องอะไรวะ เครื่องหม้อแปลง เครื่องทำไม ทำไมละระบาย เครื่องอะไรของเขาวะ อะไรอะ อะไร พับไม้ โอ้โหปิง <laughs> ดีเลยจัด ไปไหนอีก อ่ะ โอ้โหโอ้เน็ตเขาแดงนะครับเขาเล่นไม่ได้หรอก ไปไหน จะเดินเล่นด้วยไป โอเค เออดีขึ้นมาหน่อยดีขึ้นมาหน่อย
ตำรวจตำรวจตำรวจอ่ะตำรวจอ่ะ ยังไงก็ไม่เล่นนะขอแต้มหน่อย โอเค บอด หายยังโอเคอ่ะ อืมบ้านเล็กบ้านเล็กก็ได้เขาไม่น่าเล่นหรอก โอเค เปิดตู้ เปิดตู้ขวา ได้ยินไหมเนี่ยมานี่มานี่ ไหนวะ เห็นแวบๆอ่านี่ปะ ไม่มีไหม ไหนวะ อ่าบ้านก็ได้อ่ะประตูบ้านประตูบ้านประตูบ้านเอาแต้มเอาแต้มเออเอาแต้ม
อ่าดีออน ข้างบนข้างบนข้างบน มีไหมข้างบนมีไหมข้างบน อ่าแบ่งแต้มให้ดีออนอ่าดีออน โอเค พังสิ พังว่ะ พังไม้พังไม้ เออพังไม้ เออ ไป ประตูประตู ประตูประตู โอเค รถแดง โอเค ฮะ วาร์ปได้เหรอ อ่ะโอ้โหเน็ต โอ้โห เน็ตเขาไม่ไม่ไหวเลย <laughs> ไปไปไปประตู มานี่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  นี่ไปประตู เน็ตแดงจัดเลย กูว่าเน็ตกูกากเน็ตก็กากกูอีก <laughs> ไปเปิดประตู เออเปิดประตู โอเค good boy good boy ดีดีครับดี <laughs> โอเค อ่ะ วางให้แล้วนะ อ่ะ วางให้ ไปละ thank you เน็ตเขาเล่นไม่ได้เลยครับ รู้จักกันที่เขา delay ตอนเราเปย์ไปสิ ไปหาตาใหม่ดีกว่าป่ะ ทางแสดงว่านี่คนไทย หัวเราะห้าห้ามีแต่คนไทยทั้งนั้น ชา วัดชา อะไรวะ อะไรของคุณฮะเรียง วายกัวเรีย คนจีนเหรอ อังกฤษไหนเจ้า พิมพ์ไม่ถูกอ่ะ เอาเป็น L at d e l ชัย ไออยู่ไหนวะไชน่าโอเค เฮ้ย กูลืมเนา ต้องมีเนาก่อน โอ้ พิมพ์ก็พิมพ์ผิด ทำไมยูไม่เข้าใจเหรอ ยูไม่เก็ตเหรอชื่อนาง โอ้โหแล้วด่าน เรลลี่ แล้วเกิดเป็นกระจุกกับแม่นางเฟิงหมิง กับ เอ่อ อ่า เอาตู้ไปกิน Cry Baby มาไหม ลีออนมาทำไมวะ ทำไมอ่ะ ไปไหน ไป <laughs> ไปดิ ไปไหน ไป ไปไหน ก่อนอะไรวะ เพราะ The heck เอาอ่ะ สองไฟฉายตึงๆ เอาแล้ว ขอดู เอาวะ ขอดูสเต็ปลีออนจุติร้อยหน่อยฮะ อ๋อ ยังเล่นแถวนี้ ยังเล่นแถวนี้ มีรูนด้วย อ่า ข้ามสองนะ เมื่อกี้มันขึ้นสีเขียว หาโทเทมกันครับ มีไหม ไม่มี มีขาวไม่ใช่ อืม ถ้าด่านนี้จำโทเทมเกิดไม่ได้เลยนะ อยู่ไหน ไม่มี โอ้โอ้ ก็เล่นอยู่ห้องนี้ โอเค โอ้โอ้ โอ้ สะดุ้ง ตกใจ มาไหมวะ ไม่มาหรอก เกลียดเกลียดแต่ตัวจำสแกน
ห้องนี้ไม่มี ไม่มี ที่ไหนวะ ไม่เห็น เออห้องนี้ ไม่มี ที่ไหนวะ โทเทมตรงนั้นตรงกลาง ตรงนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
โอ้ โอ้ มาไหม อยู่กับลีออนไม่น่ามา เอ้า แล้วไอ้นั่นมันแงะโทเทม แงะโทเทมอะไรเงี้ย แล้วก็เลิกเงี้ย แล้วก็เลิกวะ
นี่ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ
โอ้ยเดินมาครึ่งแมปแล้วมั้งเนี่ย
จะเอ๋ไม่มีทุกอย่างตรงนั้นยังหาไม่เห็นไหนวะ จะเอ๋สักที่เถอะสักที่เถอะ ไม่มีเลย
ไม่มีอ่ะเห็นแล้ว หนู แยกหนูมากตอนนี้ อย่ามาได้ไหม โอ้ยอ๋อเรียบร้อย กว่าจะเห็นนะนะ มีใครไปช่วยลีออนยัง โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ กูเปเลย เอาตีกูเปเลย ไม่ติดด้วย โอ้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  โอ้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 ทันไหมเนี่ย ไม่ทันไม่ทันแม้ อ้าว ลีออน เกือบดีแล้วเพื่อน อ้าว อันนี้ก็มาเจ็บฟรีอีก แต่แง่โทเทมหน่อยหนึ่งมีใครเห็นยัง ไม่มีใครเห็นโทเทมจริงอะ ลีออนก็น่าจะรู้นะ เพราะตอนเขาแขวนมันก็น่าจะเห็นผมแงะ เอาว่า นิ่งจ้าบนิ่งจ้าบ ยังไง ถ้ามันหลงวะมันไม่เอาต่อวะ มันไม่ไล่ลีออนวะ ของจริงของจริงพี่จีนของจริง เออคุณรู้แล้วมันอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปเอาออกไปแป๊บนึง ไม่งั้นมันปั่นไม่สนุกไปไหนอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอไปแงะโทเทมก่อนอยู่ไหนวะ เออ อ้าวล้มแล้ว ห้องนี้ไหม ทำไมวะ น่ะ โอ้โอ้จริงด้วย มาไหม มาไหม มาไหมมาว่ะ แล้วมันมา สวย ใครแงะวะ โอ้โอ้ แล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ลีออนมันจะไล่อะไอ้มันจะล่ออะเอ้า ฟาดเอา เอ้า โอ้โหปลดกำบัง ตอนไหนวะ ไม่ได้เพื่อน <laughs> ลีออนอยากเล่นตันตู้หรือเปล่า ทำไมมันเข้าตู้บ่อยจัง มันต้องมีโทเทมอีกสิถ้ามันมีกฎกำบังอีกอะ วิ่งกันให้แฟลมเลยนะ โทเทมที่เราเห็นอยู่ไหนวะ ไม่มี ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ ก็มันมีคนแงะแตกไปแล้วไม่ใช่บอก เดี๋ยวนะขอไปดูเพื่อความแน่ใจก่อนนะ ห้องไหนนะ ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ แต่มันยังอยู่แถวนี้อ่ะ แป๊บ ห้องไหนวะ ห้องเออนี่แหละห้องนี้แหละ ใช่ไหมใช่ใช่ อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครแงะอะไรไปบอก อยู่ไหนอ่ะ โอ้โหโอ้โหหลังกูเลย หลังกูเลยเปเลย เปแบบไม่มีโก้พังไม้หน่อย พังไม้หน่อย พังไม้หน่อยพวก โอเค สวยให้กูหนีก่อน ให้กูตั้งตัวก่อน ยอนแตกยังเพื่อน ยอนเพื่อน สวย ระวันแตกครับ แล้วเขาน่าจะไปตรงเดียอนเมื่อกี้ ไม่ได้แตกเครื่องเลยจ้าวิ่งหาโทเทมทั้งวัน วันนี้หาเครื่องก่อนหากล่องได้สวย ขอพยาบาลหน่อยจ้า สังเกตดูมันมันไม่ค่อยไล่ลีออนนะ เขารู้ สวย เขารู้ว่าลีออนของจริง โอเค น่าจะมีไอ้นั่นอะ มองเพื่อน มาเล่นได้ละ ไปไหน ไปไหนไปไหน ไม่ต้องปั่นเล่นอยู่สองคนนี่แหละ เข้าตู้ เข้าตู้อ่ะโอเคแยกให้ มาไหม มาเว้ย อ๋อชิป ชิปเอาใหม่ ลีออนอยู่ไหนวะ ลีออน ตันแล้วยังน่าจะตันแล้ว ตูซ้าย อืมตูซ้ายตัวเต็มหนึ่งอัน ไม่ใช่ โอเคเป็นคนเปิดแล้ว ไปช่วยลีออนครับนั้น เดี๋ยววะ ลากไปเล่นไหนแล้วเนี่ย ไม่มีโนวัน ฮัลโหลลีออน ลีออน อยู่ไหนวะ ตัวนี้มีคนเปิดยัง เปิดแล้ว โอเค หาลีออนตอนนั้น ไหนวะ โอเค ไป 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 อ่ะไป ไป ไป แตก แตก แตกสาม <laughs> แตกสี่ เออ โอเค ลีออนแบกมาแต่ เอาจริง นั่นไงตามตู้จริงด้วย The best เลยลีออน ตามตู้สองไฟฉาย บวกบวก นี่ ชอบครับ <laughs> ยี่กี่วาน แปลว่าอะไร บอกให้พิมพ์เมื่อกี้แต่กี่กูอ่านไม่ออก เอา See you on YouTube นะจ๊ะ แอบขายของกัน <laughs> เผื่อเขาแวะมาดูนะฮะ